ค่ะช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณใหม่มาชิตะรส spicy บาร์บีคิวเกาหลีมาชิตะอร่อยเนียบสาหร่ายเต็มๆอยากได้รสชาติบาร์บีคิวเกาหลีของแท้ก็อย่าลืมมาชิตะขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะมาชิตะแปลว่าอร่อยค่ะ
โอ้ยหยุดก่อนเลย
ยังไงคะ
ตอนนี้เรายังอยู่กับเสื้อมีเรื่อง
อย่า
เสื้อมีเรื่องนะคะ ก็เลยทำตัวให้ดูเหมือนมีเรื่องตลอดเวลา
อะไรอย่างเงี้ย
ร้านไก่3คุณพีนั่นเองนะคะก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าทำไมต้องใส่หูแพนด้า
อ่ะ เขาได้ยินมากขึ้นเขา
ได้ยินมากขึ้นเห
ได้ยินชัดขึ้น
บอกแล้ว
รอคะอ๋อโอเคค่ะ
ใช่
อยากน้องอยากเห็นเสื้อแล้วล่ะเจ๊
ใช่แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเสื้อแต่ละตัวแต่ละลวดลายเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ว่าเรื่องราวของแต่ละลายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตัวไหนก่อนดีคะคุณพีท
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
เอาตัวนี้ก่อนมาจากเรื่องไหนเอ่ย
ตัวนี้
อ่าเรื่องนี้ครับ
เล่มไหนเอ่ย
มา
เรื่องนี้
เล่มนี้
จากเล่มนี้
ใช่
นี่นะคะ
ก็คือถ้าซื้อเสื้อไปเนี่ยเราก็จะได้เรื่องราวเนี่ย
ใช่
ของเสื้อเนี่ยไปด้วยหนึ่งเล่มพร้อมๆกันนะ
ความเก๋ค่ะน้องยีและคุณผู้ชมขานั่นก็คือเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษที่เราได้ฝึกกันด้วย
โอ้
ภาษาอังกฤษนะคะ
เยี่ยมมากๆเลยนะ
ขอโชว์ skill ความสามารถในการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ
อย่า
โอเค This is a part of research from อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรพี่
เดี๋ยวน้ำลายกระเด็นโดนหน้าพี่พีแล้วอยู่
ให้พี่พีทเล่าให้ฟังดีกว่า
อืม
อุ้ยพอจังเลยสนุกเชียร์
ก็เนี่ยครับ <laughs> ยัง
ยัง
เหรอ
ก็อย่างตัวอันนี้มันจะเป็นเรื่องราวของไวรัสแพนด้าครับคือเรื่องทั้งหมด
ไวรัสแพนด้า
ใช่คือเรื่องทั้งหมดมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไวรัสแพนด้าระบาดที่ มันเกิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็แพร่ระบาดไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างอะครับ
อ๋อนี่คือตัวไวรัสแพนด้า
เหมือนกับว่าใช่แล้วผมก็เอา
ถูกเนาะแพร่ระบาด
<laughs> คนละคนละคนละ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวผิวไก่ชนะเลิศจริงๆมุกแป๊กเนี่ย
ต่อค่ะคุณพีคะ
อ่าครับก็ พอลืมเลยทีนี้ <laughs> ผมก็เลยจับ
นั่นแหละ เป็นเรื่องราวจับเรื่องราวมาปุ๊บ
ไวรัส ใช่ไวรัสมาผสมกับสมมุติว่าอย่างลายนี้คือไวรัสใช่ไหมครับไวรัสแพนด้าของผมนี่จะเป็นลอยๆคล้ายฝุ่นหน้าแพนด้าจะเบี้ยวเบี้ยวเวลาเห็นมันก็จะลอยๆไปมาอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ ลอยวิงวิง
ลอย
ใช่
หน่อยก็คือเป็นเรื่องราว
ส่วน ใช่อย่าง
เพราะมันครองโลกสำเร็จไหมคะ
ก็จะพร้อมด้วยสมุดหนึ่งเล่ม
ก็ เรามีเรื่องต่อไปเป็นเรื่อยๆครับเดี๋ยวให้ทายว่าอัน
มีลูก
เรื่อง
นี้มาจากอะไร
แพนด้ามีลูก
ไวรัสไปผสมในอะไรอะไรเงี้ยครับ
ไวรัสผสมในอะไร
ดินในดินในดินใช่ไหมคะ
ใช่ เกือบถูก
ในวุ้น
<laughs> ในอันนี้จะเป็นผสมกับตะบองเพชรครับ ใช
โอ้ย
่
สูตรไหนคือตะบองเพชรคะ
จินตนาการแรงอ่ะคุณ
แล้วก็จะชื่อว่าแพคตัสครับ คือมาจากแพนด้าบวกกับแคคตัส
แคคตัส ก็คือมันมีเล่มไหนคะ
นี่ใช่ก็เป็นเล่มนี้ครับ
เล่มนี้ต่อ
นี่ก็จะได้ไปคู่กันอุ้ยน่ารักจังเลย
ใช่ อืม
แพนด้าเชื้อไวรัสแพนด้าผสมกับตะบองเพชร
ครับ
น่าดู
ได้มาเป็นแพนด้าเป็นตัว
เนี่ย แพ็ค ใช่
อุ้ยตายแล้ว
เอาไปเลี้ยงได้นะ
แพนด้าเกิดจากตะบองเพชร
เอาไปเลย แ
เนี่ย
ค่ะ
ล้วคืออันนี้พี่พีททำมากี่คอลเลกชันแล้วคะเป็นแพนด้าหมดเลยเหรอคะ
ก็ พอ ก็ที่ร้านจะมีสามคอลเลกชันครับ
สามคอลเลกชันอันนี้คือคอลเลกชันที่
ใช่ นี่ใช่แรกครับ
คอลเลก
อืม
เป็นจุดขายของร้านครับ
ชันแรกก็คือเป็น
ค่ะ
แพนด้าคือจุดขาย
ใช่ Pandism
ค่ะ
ชื่อ
อ๋อ
concept ว่า Pandism แพนด้าบวกกับ dism คือเหมือนกับเป็นพวกลัทธิอะไรเงี้ย
อืม
Pandism
ใครชอบแพนด้าก็จะมีนี่คอลเลคชันที่หนึ่ง
Pandism
อ่ะแล้วคอลเลคชันที่สอง
ใช่ใช่
เป็นยังไงเป็นยังไง
อันที่สองก็จะเป็นคำอะครับเป็นเสื้อเป็นเทคอะครับ
แบบไหน เป็นแท็ก
เป็นตัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แซ่ ขอบคุณค่ะพี่ป๊อขอบคุณมากค่ะ
เป็นแท็ก
ใช่
เทคเทคที่แปลว่าคำอะ
อ๋อโอเค
ออกเป็นคำ
ครับ
ค่ะเต้น
ครับ
ลุก
เหนื่อยเลย
ก็อย่าง
มาเต้นทำไมไม่เข้าใจตัวเอง
เหนื่อยด้วย
นี่อย่างอันนี้ก็เป็น
ก็คือคำว่าเสื้อ
เสื้อ
ใช่
เป็นแนวสไตล์เรา
ใช่เป็นใช่ครับส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นเสื้อที่
ค่ะ
ออกแบบมาจากความคิดที่ว่าใส่ยังไงแล้วจะให้มีคนทักอะครับคือใส่แล้ว impact อะไรเงี้ย
อืม
อย่างอันนี้ก็จะมีแบบเซ็ตก็มันก็จะมีเป็นคำๆอย่างคำว่าเสื้อคำว่ายืดคำว่าขี้คำว่าเมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋
ครับ
แล้วนี้เราสามารถสั่งพี่พีทได้ไหมว่าอยากได้คำนี้คำนี้คำนี้สั่ง
อ
ได้ครับก็สั่งทำได้ครับแต่ถ้าเป็นเสื้อสั่งทำจะมีอีกเป็นอีก
ทำได้
concept อะครับ
อีกคอนเซ็ปต์ก็คืออะไรคะที่เสื้อเป็นเสื้อ
อ๋อ
ก็คือเดี๋ยว
สั่งทำเดินไปดูเลยไหมคะ
ถือให้ดูได้
ไหนตัวไหนเอ่ยเอามา
ขออนุญาตเดินไปดูนะคะ
อันนี้เป็นลวดลายนะที่เขาบอกใช่ไหม
ใช่ครับใช่นี่ก็อย่าง
อันนี้จะเป็น เทคนะเสื้อยืดขี้เมา
ใช่เนี่ย หรือไม่ก็แบบเป็นคำว่า six pack อะไรอย่างเงี้ย
ซิกแพค ซึ่งไม่มี
ใช่
อันนี้เป็น
กุ๊กไก่น่าซื้อนะ
อันนี้น่ารักเนาะ
นี่ดูนะอีกคอนเซปต์หนึ่งน้องแอบเห็นตอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่า ครับ
นี่เป็นหน้าเป็นหายไปไหนแล้วคะ
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน
นี่ครับนี่
นี่คุณผู้ชมดูซิหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนใคร ขอดูหน่อย
อุ้ยตกใจ
ใครอ่ะ
นะยู
ผมเองครับหน้าผมเอง
อ๋อ
เป็นหน้าของพี่พีทเองซึ่งแบบนี้เราสามารถสั่งทำได้ด้วย
ใช่ครับก็คืออย่างนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
concept เสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณครับเสื้อสุดเก๋ที่มีแรงบันดาลใจมาจากหน้าคุณเองนี่
อ๋อ
นะ
มีสโลแกน
ขออีกรอบ
เออ
เสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณ
เสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณเสื้อสุดเก๋ที่มีแรงบันดาลใจมาจากหน้าคุณเองครับ
ไอ้เห็นไหม
นี่คือเราสามารถสั่งทำได้แล้วพี่พีทเนี่ยก็มีจัดส่งด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ส่งไปรษณีย์ทำตัวเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้ทำไปเป็นของขวัญวันเกิดของ
ใช่
ส่ง
จริงเหรอ
ขวัญรับปริญญาใช่
ไปรษณีย์
โอ้
อันนี้ถ้าเราสั่งทำแบบนี้คือส่วนที่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้จะ390ครับ
390 โอ้ถือว่า
390
ใช่ครับ
ไม่แพงเลยนะ
พี่กุ๊กไก่ทำไม่ได้
เพราะอะไรคะ
หน้าเปลี่ยนรายวันเลย จำหน้าตัวเองไม่ค่อยได้อ่ะ
พี่โก๊กอยากกัดตัวเองไม่เอา
เอารอ
จริงๆมันจะมีแบบเป็นก็คือ
นี่แล้ว ค่ะ
concept นี้เป็นอีก3สไตล์ครับคือสมมุติว่าถ้าเราอยากวาดแบบเต็มรูปก็ได้
ก็ได้
หรือว่าอยากวาดแบบว่าสมมุติว่าเราอยากทำให้เป็นตัวการ์ตูนใส่ชุดแบบเซเลอร์มูนชุดอะไรเงี้ย
มีไหมมีไหมมีไหมมี
ก็ได้
ก็ได้
แบบไหม
แล้วอ่ะสมมติหนึ่งตัวมีหน้าหลายคนได้ไหมคะ
ยังไม่มี ครับ ได้ครับได้
ราคาเดียวกันไหมเอ่ย
ราคาคนละราคาครับก็คูณเข้าไปครับจำนวนหน้าตามจำนวนหน้า
คนละราคา ก็ หน้าละ
อ๋อ
ใช่ครับ
390 อ๋อก็คูณหน้าเข้าไป
ก็สมมติว่าทำสองหน้าก็ทำสองตัวก็แต่ละตัวละ390
แต่ท่านสองหน้าเนี่ยอยู่ในตัวเดียวกันก็จะ
ตัวเดียวกัน
ก็คูณ
ได้ไหม
600 บาท
สองครับ
คูณสองไป
ก็คูณ 2ก็อยากได้กี่หน้าก็คูณไปเลยยู
นะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่แบบมี feedback กับเรามาเขาชอบคอลเลกชันไหนหรือว่าแบบไหนมากที่สุดคะแบบ best seller
ก็
อย่า
ที่ร้านที่ผมอยู่อะครับมันจะอยู่ที่จตุจักรโครงการ7ซอย5ครับ
ค่ะ
โครงการ7ซอย 5อ่ะ
อืม ก็จะเป็นโครงการภาพวาดศิลปะที่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเดินเนี้ยครับก็จะมีพวกคนจีนไต้หวันนี่ครับชอบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับหลายชาติ
ค่ะ แล้วขายแบบขายดีที่สุดแบบในเขาเรียกว่าไงนะเจ๊
ทุกคอลเลกชันอะ
ทุกคอลเลคชันแล้วก็
ตัวไหนที่แบบลูกค้ามาต้องจับ
เหมือนกลุ่มไหนเนี่ยกลุ่มไหนที่จะซื้อเป็นจากต่างชาติหรือว่าวัยรุ่นเราวัยรุ่นไทย
ก็ สองกลุ่มนะครับคือถ้าอย่างต่างชาติเขาก็จะชอบเพราะมันแปลกๆอะไรเงี้ยครับถ้าวัยรุ่นก็คือผมจะไปออกตามบูธตามคอนเสิร์ตด้วยครับ
อืม
ตามคอนเสิร์ตเป็นบูธ
อืม ใช่ก็เปิดเป็นบูธ
อ๋อแล้วแต่สั่งอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็เป็นหน้าเป็นตัวสัตว์อะไรว่าไป
ใช่แล้วนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นสอบถามแล้วนี่ทราบมาว่าพี่พีทนะไอ้หนังสือเนี่ยที่แจกพร้อมเสื้อเนี่ย
จ้ะ
จะมาทำเป็นหนังสือการ์ตูนรวมเล่มด้วย
รวมเล่มยังไงคะ
ใช่ครับ
ยังไง
คุณ
ก็คือ
เล่ามาซิเล่ามาแรง
คือจริงๆผมเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับแล้ว
ๆค่ะ
เรื่องนี้คือปลายทางมันก็จะถูกมารวมเป็นเล่มเล่มหนึ่งอะครับเป็นเรื่องของแพนด้าแต่ละตัว
แล้วจุดจบระยะที่จะทำเป็นเล่มนี่คือ
อืม
ยังไงอะเหมือนหมดคอลเลกชันเหรอคะหรือว่า
ก็ จริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันจะเหมือนเป็น side story ของเรื่องไวรัสแพนด้าระบาดครับตอนนี้
ค่ะ
อืม
คือผมจะทำเป็น คือผมกำลังเขียนบทอยู่เป็น main หลักของ Pandism
ไปเรื่อยๆอ่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่มาของไวรัสเนี้ยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นออกเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเรื่อง
อืม
เป็นของตัวเอง
ยาว ใช่ใช่
แล้วคือทำขายนี่คือก็ขายหน้าร้านเราหรือว่าเราจะมีไปขายที่ไหน
ก็จัดจำหน่ายน่าจะจัดจำหน่ายเลยครับ
จะจำหน่าย
ครับ
เจอใหม่เลย
ก็ทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กขาย C1 ในอินก็ว่าไป
โอ
โอ้
ยตายแล
ไฮโซ้นะคะคุณ
ว นี่ อันนี้น่าจะอยู่ในคอลเลคชันของ Pandalism
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะนี่เป็นเรื่องอะไรเอ่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ครับ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์แพนด้า
ที่เหมือนแพนด้าเนาะดูสิแต่จริงๆ
ใช่
โย
มันเป็นเบอร์ เกอร์
I have พิกแซ
อืม
พิกแซกวะ
six pack
เพราะว่าอย่างเรื่องไอของไอตัวเนี้ยครับก็
six pack เลยเห็นไหม นี่ six pack
ลายนี้
ลายนี้
ก็ชื่อว่าลายหมีหน้าไหลครับ
มีหน้าไหล
มีหน้าไหล
อืม
อุ้ยตายแล้วเป็นญาติเฮียหมูอ่ะหน้าไหลอ่ะ
หน้าไหล
ไม่ใช่พี่โทน
เอาพี่ทน พี่ทนคุงหน้าไหลมีหน้าไหล
อันนี้คอลเลกชันก็คอลเลกชันแพนดิซึมเหมือนกัน
ก็ Pandism เหมือนกันใช่ ครับ
โอ
นี่นะคะแต่ละคอลเลกชัน
้ แล้วตัวธรรมดาที่เราไม่ต้องสั่งนี่คือราคาตัวละเท่าไหร่คะพี่พีท
290ครับครับ
290ถ้า you จะทำหน้า you เนี่ย390
ใช่
ค่ะ
แล้วเราจะมีเบอร์ขึ้นแล้วก็หรือไม่ก็ไปสอบถามพี่พีทที่ร้านได้ที่จะรู้จักโครงการ 7
ใช่ครับ ซอย 5 ครับ
ซอย 5 นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นนี่จะเห็นเป็นสีขาวจริงๆแล้วมีกี่สีกี่แบบ
มีสี อื่นก็มีครับ
มีทั้ง
ก็
คอวีคอกลมด้วย
ใช่ครับใช่
ค่ะ
แต่คือจะไม่เน้นเป็นสีฉูดฉาดใช่ไหมคะ
สีที่ร้าน ใช่ที่ร้านผมจะเป็นเน้นแบบโทนอุ่นๆนะครับ
อุ่นๆคืออะไรคะอบอุ่นนะคะ
ผมว่า อุ่นๆอบอุ่น
อ
อ๋อ
ุ่
ใช่
อุ่นๆอุ่นๆ
นๆ
ใส่แล้ว
ก็
อยู่
ดู
เวลาจะใส่เสื้อเราเอาเข้าไมโครเวฟก่อน
น่ารัก
ใช่ให้มัน
แล้วเอามาใส่ปุ๊บ
อืม
อุ่น
อุ่นๆนะ
มัน
ยังไม่น่าเล่นเหรอ
ไม่น่าเล่น
อ๋อก็นึกไม่ได้นึกอะไรไปอ่ะ
นี่ทีมงานบอกว่ากลับไปนั่งได้ละ
เออ กลับไปนั่งเลย
ยืนนานละ
โอเคโอเค
ครับ
เมาต่อเมาต่อ
นี่ไปเชิญ
อ๋อครับโอเค
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะอุ้ยเสื้อเดี๋ยวมาช้อปปิ้งกันนะทุกคน
ได้เลยมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์แบบนี้เขียนหนังสือการ์ตูนด้วยอย่างที่บอกว่าหน้าร้านอยู่ที่จตุจักร
ค่ะ ใช่แล้ว
ใช่
แล้วเดี๋ยวเขาบอกโปรเจกต์ต่อไปจะมีแบบว่าขายออนไลน์ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ขายออนไลน์อยู่ด้วยครับใช่ครับก็สามารถสั่งทางอีเมลก็ได้
ตอนนี้ไม่ขายออนไลน์ด้วย
ตามที่ขึ้นตรงนี้เลย
หรือว่า ใช่ครับหรือว่าจะเข้าไปในเว็บหลักก็ได้ครับ
เว็บหลัก
มันก็จะมีลิงก์เข้าไปในเว็บ shop อีกทีหนึ่ง
อ๋อก็
อ่
อืม
คือจะมีโทรหาได้เลย
า
ใช่
0858444565 นะคะหรือว่า Facebook facebook.com/kai3studio
ใช่แล้ว
ใช่
เนาะ
นะคะหรือว่า www.kai-3.com นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่เผื่อแบบใครที่อยากจะสั่งทำเป็นคอลเลคชันพิเศษ
ให้ของขวัญวันเกิดเพื่อนให้แฟนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยน่ารัก
ใช่
ได้หมดเลยหรืออยากจะเป็นหน้าตัวเอง
มาก ใช่เป็นทั้งตัว
ใส่เลย
และเขียนชื่อได้ด้วยนะเมื่อกี้น้องแอบเห็นเป็นชื่อใส่ชื่อเราลงไป
อย่างที่ผมเคยทำอ่ะมันก็จะ เหมือนกับว่าใส่เป็นงานวันรวมญาติอะไรเงี้ยครับแต่ละคนก็จะ
ค่ะ
อ๋อเป็นหน้าของตัวเองอ๋อ
มีหน้าหน้าหน้าใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วคือสมาชิกในครอบครัวคือทุกคนก็ใส่หน้าของตัวเองหมดเลย
ใช่ครับมัดมือมัดมือทำ
เอ้ยแต่น่ารักนะ
มัดมือทำน่าดูอ่ะก็ลองดูเป็นอีกความคิดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับทำให้ครอบครัวเนาะให้
โอ้น่ารักน่ารัก
ใช่
คนที่เรารักอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะนอกจากเสื้อมีเรื่องแล้วเนี่ยยังอยากทำแบบให้มีเรื่องอะไรอีกไหมมีเรื่องอื่นๆอีกไหม
ก็
ค่ะขอบคุณค่ะยัง
อนาคตก็ <laughs> อนาคตก็ไม่แน่ครับแต่ตอนนี้ผมอยากจะทำ Pandism เนี่ยให้มันแข็งแรงอาจจะทำสัก100ตัวก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
อ๋อเอาให้หนำก่อนอะว่า
อืม
ให้
ใช่
งั้นเถอะ
ติดก่อน
ใช่ใช่
ใช
ให้หลายคนถามหาเฮ้ยใส่เสื้อ
่
Pandism หรือยังอ่ะ
เฮ้ยซื้อที่ไหนอะ
เฮ้ยอยากได้อ่ะ
ก็เจ๋าโอเคป่ะ
จะอยากอ่ะ
โครงการ7อะ
จัดไป
ซอย5โอเคป่ะ โอเค
ก็ไปดูกันได้นะคะสำหรับร้านไก่3เสื้อมีเรื่องค่ะพี่แม็กขอมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณ ให้พี่พีทฝากร้านหน่อยว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเชิญ
จตุจักรโครงการ 7
อ๋อได้ครับ
ชวนเลยค่ะ
ก็ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับโครงการ7ซอย 5ครับ
พี่พีทลืมตาก่อนค่ะ
<laughs> ลืม
ลืมแล้วโอเค
ขอโทษค่ะ
ตลาดนัดสวนจตุจักรโครงการ7ซอย5มันจะอยู่โซนภาพวาดศิลปะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าว่าศิลปะก็ลอง
โครงการ7ซอย5ครับ7 7
โครงการ7
ใช่
7
ก็เข้ามาทางประตู2ครับจะมีซอยวินรถตู้ท้ายวินก็เป็นประตู
ซอย 5
ก็ให้นั่งรถตู้ออกไป
2 <laughs> ไม่ใช่นั่งรถตู้เข้ามา
ไม่แวะซื้อเสื้อก่อน แวะซื้อเสื้อก่อนแล้วค่อยนั่งรถตู้กลับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะมาไม่ถึงโครงการ7ซอย
อืม
และแพนดิซึมนะอยู่โอเคปะก็นั่นแหละ
5 นะคะ แวะไปได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่พีชเจ้าของร้าน
เฮ้ยเดี๋ยวขอ
กะ
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
อยากจะโปรโมทน้องด้วยครับ
เอาโปรโมทน้อง
เอาเลยค่ะ
คือน้องผมไม่ได้มาวันนี้มีน้องอีก2คนทำอาร์ตเหมือนกันน้อง
เลยค่ะ
ค่ะ
สาวก็อยู่ เป็นทำพวก MV อะไรอย่างนี้มิวสิกวิดีโอก็เป็นดีไซเนอร์เหมือนกันครับอย่างเป็น
อ๋อ อย่างนี้
MV พวก
ก็ลองเขา
ชื่อกลุ่มว่า Hello Filmmaker ครับ
ค่ะ
ก็ลองดู Hello Film Backer นะ
ครับ
เข้าไป
Filmmaker
ในเว็บจะเจอ
ในเว็บก็มีครับ
ก็มีเหมือน
ในเว็บของ
แล้วก็
กัน
พี่พีทก็มีใช่ไหม
น้องชายผมครับนี่
ทำอะไรเอ่ยทำอะไร
น้องชายพี่พีท
อันนี้
เอ่ย
มีอะไรคะ
เขาก็เป็นนักเขียนการ์ตูนเหมือนกัน นี้เป็นเล่มที่เขาไปได้รางวัลจากที่ญี่ปุ่นมาด้วยครับ
ค่ะ
ชายผู้ออกเดินทางตามเสียง
จ้ะ
ตามเสียงของตัวเองใช่
ของตัวเองโอ้น่าสนใจลองไปซื้อตามร้านหนังสือมีขาย
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
มีขายทั่วไป
คนห้าคนที่พยายามทำความฝันของตัวเองให้เป็น
เฮ้ยมันเลิศมากก็ติดตามละกันผลงาน
โอ้เยี่ยม เฮ้ยมันโอเคอะเจ๊
อืม
ของพี่พีทแล้วก็น้องๆอีก2 คนนะคะวันนี้
ครับ
ใช่แล้ว
ต้องขอบคุณพี่พีทมากๆเลยนะ
ฝากไว้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวขอฝากอีกอย่างหนึ่งได้ปะ
คะ เวลาหมดแล้วค่ะคุณขา
อ๋อเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะไปเปิดบูธครับสุดท้ายละ
ที่ไหนที่ไหน
ที่
ที่งานไทยอิลัสครับ
ไทยรัฐที่
ไทยอิลัสที่สวนรถไฟครับสวน
โซรถไฟ
สวนรถไฟไปเจอกันได้นะคะ
รถไฟ ครับ
เจอกันโซรถไฟอาทิตย์นี้
กับพี่พีทนะคะ
ใช่ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รัก